สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้สาวพระเดชจะพามาปอกหน่อไม้เนาะค่ะ หลังจากที่พาไปตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะวันนี้ก็ได้หลายเป็นพิเศษค่ะพี่น้อง
กลับมาเบิ่งวิธีปอกของสาวอำเภอเดชเลยเนาะค่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำนี้เด้อค่ะ
เนี่ยกันเปื้อนเนาะค่ะ เซฟเจ้าของไว้เรื่อยๆมันเปื้อนค่ะ เป็นคนที่เฮ็ดหยังที่เปื้อนจ้ะ เนาะจ้ะ ปอกไปได้จนสิแล้วแล้วค่ะ ดีนะ มาเบิ่งกล่องค่ะ บ่ได้กดค่ะ ลืมจ้ะ ลม ลมแห้งๆทุกเทื่อสาวพระเดชหามาแม่ก็จะปอกซอยเนาะค่ะ วันนี้แม่บ่ได้มาหน้า ค่ะแต่งออกค่ะ เวลาหนึ่งแล้วมันจะงามจ้ะ แก่ค่ะ นี่ นี่นะคะปลายมันจะเอาเห็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ พวงจะเอาไว้ถ้าเผาเนาะค่ะอุ้ยปักมืออีกแล้ว หน่อไม้ปักมืออีกแล้วค่ะ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะ ต้องมานึ่งแล้วก็มาเผานำเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้ เฮ็ดไว้เนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นอยากได้เพิ่นก็สั่งเข้ามาเนาะจ้ะ แบ่งอยู่เด้อค่ะ ผู้ใดที่สนใจอยากได้เนาะจ้ะสาวพอดีก็แบ่งได้อยู่ค่ะ นี่จ้ะ มี เพื่อนๆหลายๆคนทักถามเข้ามาเกี่ยวกับบักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะ ว่า ช่วงนี้แต่งกิ่งได้บ่ เดี๋ยวสาวอำเภอเดช จะพาพี่พาน้องไปชมสวนอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เริ่มแต่งกิ่งบักม่วงออกแล้วเนาะค่ะ ก็เหลือแต่อยู่นานี่ล่ะค่ะ อยู่นาก็แต่งได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นชั้นแบบนี้ เราก็เซาะเซาะออกเนาะค่ะ แต่งออกงามๆค่ะ แต่งออกไปเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเราไปล้างน้ำ เราจั่งบ่ได้มาแต่งอีกค่ะ หน่อสั้นๆก่อนจ้ะ งามคักเด้อค่ะนี่ หน่อไม้นี่ถ้าปอกมาแล้ว สมมุติว่าหน่อไม้ 10 โลนี่ปอกมาก็ได้บ่หลายเด้อจ้ะ มันบ่คือเราขายหน่อสดค่ะ ทำความสะอาดมีดก่อน ค่ะ นี่ พวกนี้จะเอาไว้ถ้าเผาเนาะค่ะ ก็จะเลือกม้วนหน่อที่มันแบบ สั้นๆไปก่อน ออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ที่ค้างสต็อกก็มีแต่พวกไอ้ หน่อไม้ส้มค่ะ เพราะว่าสาวอำเภอเดชบ่ทันได้ทยอยเอาออกขายเนาะค่ะ หน่อไม้นี่เวลาเอามานึ่งเอามาแกงแซ่บเด้อจ้ะ รสชาติมันจะหอมค่ะ ถ้าเราแต่งออกจั่งซี้มันจะงามจ้ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่อยากเอาปลายมันเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ ค่ะ เวลาเราไปนึ่งเราก็ผ่าเนาะค่ะ ผ่า ปอกม่วนเด้อค่ะ ปอกหน่อไม้ ปอกบ่เบื่อค่ะ แบบนี้ บ่คือเราไปหา ไปหาแล้วมันได้หยุ่นได้อันนี้เนาะค่ะ มันเมื่อย แดด คืออยู่นี่ให้ปอกเบิดมื้อก็บ่เบื่อค่ะ แต่ว่าก็จะปวดขาแหน่ ค่ะ ผู้ใดแต่เพิ่นบ่เอา เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แต่งออกจั่งซี้ล่ะค่ะ กระสอบนี่ เอาเฮียงข้างเลยค่ะ กระสอบใส่เปลือก มันจั่งบ่เปื้อน เวลามันตกลงดินแล้วมันทำความสะอาดยากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เกือบ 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 แหม หน่อนี่แหม หน่อที่ปอกไปรอบแรกมีแต่หน่องามๆ เลยค่ะ บ่ได้กดถ่ายเนาะค่ะ กดถ่ายคลิปเลยบ่ได้อันนี้เลย ไก่ตื่นหยังเนาะ เพราะว่ามันมีหมาอันนี้มาวนไก่อยู่นี่ค่ะ สามตัว เดี๋ยวสิพาชมเถียงนาอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากให้รีวิวทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งแหน่ <laughs> มันแล้งคักหลายจ้ะ แล้งอีหลีอีหลอนี่ค่ะ ข้าวนี่ โอ้ย ใบเหี่ยวใบแห้งไปเลยค่ะ ถ้าถิ่มกับไฟลงใส่นี่ บ่เหลือค่ะพี่น้อง ไหม้เลยล่ะจ้ะนี่ โอ้ อันนี้พอดีเผาเลยค่ะนี่ ต้องไปเอาไม้ยางเนาะค่ะ ง่ายางมาอ่อยไฟ มันต้องเผาช่วงยามมื้อแลงค่ะ ช่วงแดดอ่อนๆเนาะค่ะ เพราะว่าไม้สาวพระเดชก็เตรียมมาแล้ว ว่าแต่ผู้ใดสั่งมาสาวพระเดชก็เฮ็ดให้ได้เบิดค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ขนส่งก็สิช้าแหน่เด้อค่ะ ถ้าส่งเข้าในเมืองกรุง สาวพระเดชก็ต้องบอกลูกค้าก่อนค่ะ ถ้าส่งในพื้นที่ ภาคอีสานนี่ได้อยู่จ้ะ อันนี้ก็จะมีแต่หน่อน้อยๆเนาะค่ะ นี่จ้ะ จับส่วนอ่อนไว้เด้อค่ะ แหนงน้อยๆ แหนงน้อยๆนี่สาวพระเดชก็จะ เอาลวกเนาะค่ะ แพ็คใส่ถุงจ้ะ ค่ะ งามๆ เดี๋ยวก็แยกออกแล้วค่ะ บ่เกินอีกประมาณ2มื้อแล้วก็ได้ตัดอีกค่ะ ยาวไวจ้ะช่วงนี้ หน่อไม้ส้มลางเทื่อก็แบบพ่อค้าเพิ่นมาเอาเนาะค่ะ พ่อค้ารถตลาดเนาะจ้ะ เพิ่นมาขอซื้อไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มขาย ลางเทื่อเพิ่นก็ ถ้าหน่อไม้บ่มีเพิ่นก็เอาเป็นหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ ไปแบ่งใส่ถุงขายเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดที่บ่ทันชินในการใช้มีดปลายแหลมก็ระมัดระวังอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็อันนี้เนาะ หลุยใส่มือ หลุยใส่มือค่ะ นี่จ้ะ สิแยกไว้ต่างหากอยู่แล้วเด้อค่ะนี่ แหนงน้อยๆแบบซี้ นี่ค่ะ แบบซี้เนาะ จะแยกไว้เด้อค่ะนี่ โอ้ย กรอบหลายแต่ติดอันนี้เลย หน้าแล้งนี่แหนงน้อยปานใดก็เล็มเอาเด้อค่ะ หน้าแล้ง เพิ่นว่าฝนสิตกวันที่ 7 มิดซีรีอยู่จ้ะ โอ้ย ฮ้อนคัก มันหันนี่ลม นี่ค่ะ เวลาก็เดินมาโดนเติบแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนนี้เนาะค่ะ สาวอำเภอเดชจะเอาไว้ถ้านึ่ง เอ้ย เอาไว้ถ้าเผาเนาะค่ะ ส่วนนี้สาวอำเภอเดชจะเอาไว้ถ้าเผา ก็จะมีทั้งเบิดอยู่หั้นประมาณสี่ห้าหน่อค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเอาไว้ถ้าเผาเนาะค่ะ แหนงนี่สาวอำเภอเดชก็จะปอกต้มเนาะค่ะ ต้มแยกถุงต่างหากเนาะค่ะ ส่วนพวกนี้ นี่จ้ะ มันต้องแยกออกค่ะ บ่แยกบ่ได้จ้ะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเพิ่นสั่ง บางคนเพิ่นก็จะสั่งเป็นพวกแหนงน้อยๆเนาะค่ะ นี่ นี่จ้ะ มันแหนงน้อยๆ จะแยกออกจั่งซี้เลยค่ะ มันจะง่ายจ้ะ บางคนเพิ่นก็จะไปแกงเป็นแหนงเนาะค่ะ แกงเบิดแหนงนิดหน่อยจ้ะ นี่ส่วนนี้จะเอาไว้ทาเผาเนาะค่ะ อุ้ยพี่น้อง มื้อนี้พิเศษเลยจ้ะ คิดว่าฮอดค่ำเลยล่ะค่ะนี่ นี่ค่ะ สาวอำเภอเดชก็จะเอาม้วนนี้ไปนึ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมันจะแข็ง ถ้าเรามาแล้วเราก็ต้องเอามาเฮ็ดให้มันแล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องไปล้างน้ำก่อนเด้อค่ะ ล้างน้ำก่อน เราค่อยเอามานึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่สาวอำเภอเดชพาพี่พาน้องปอกหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ ก็จะพามาเบิ่งผลงานค่ะบัดนี้พี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนที่บ่ทันได้ปอก สาวอำเภอเดชจะเอาไว้ถ้าเผาเนาะค่ะ หน่อพอดีเผาค่ะ ม้วนสั้นๆนี่จะเอาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ถุงเนาะค่ะ เก็บไว้เนาะค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นสนใจอยากจะเอาไปกินเนาะค่ะ ในกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็นึ่งสะสมไปเรื่อยค่ะ นึ่งแล้วก็เอาขึ้นไปพักไว้อยู่บ้านเนาะค่ะ ก็ค่อยสะสมทีละนิดทีละหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ส้มก็จะอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ทยอยส่งให้เพิ่นเนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอำเภอเดชเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวอำเภอเดชก็ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ